อืม มานั่งเร็ว
ครับ น้ำจิ้มก่อน
สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมนะครับผมคุณผู้ฟังนะครับผม ที่กำลังติดตามรับชมและติดตามรับฟังนะครับ วันนี้กินอยู่คือนะครับ มาเนาะ มามะ
ครับผม
รายการกินอยู่คือ
คุณจะพามากินอหย่าง
เป็นอย่างมือเนี่ย
จะกินอยู่คือจะพันเมียง
ว้าว ท่านยัง
เออเมียงสดเวียดนาม
ว้าว
เราก็มีเส้นแล้วแต่เป็นเส้นมาบีหยกนะคะ
เอามันยก
อืม จะไปแพ้กันนะคะ
อืม
อาหารคลีนค่ะ
อืมอืม
อืม
อืมอืม อืมอืมอืม
อาจารย์แบน
โอเค ว่ามันคือวันเหรอวะ
ทอนลงเบาๆจ้ะ ทอนลงเบาๆเออเอาเบอร์สาม
จุดปุ๊บติดปั๊บวันมาพี่น้อง
สุดยอดเนาะ
สุดยอดดีเลยวะ
ของมันดีนะ
รีบดิ
เออ ของมันดีจริง
มาพี่น้องเด้อ
ของเขาดีจริงจ้ะ
อืมของดีจริงๆอืม
อืม
เอาใส่ตองกว่าเด้อห่อเนี่ยบ่ธรรมดาเนี่ย
อืม อืม
ชิ้นปะ
อืมเป็นมีหยกข้าวห่อเป็นมีหยกเลย
อืม
อืม
อืม อาหารเวียดนาม สัมงัวนัอย
อืม
เขาเลยโหวตปื้อ นี่
มีหยก
นี่อันนี้คืออะไรครับพัน
เออเดี๋ยวจะพันให้กินนี่แหละ
อ๋อคือเป็นอาหารเวียดนาม
อืม เอาง่ายๆเลย
ง่ายเลย
หั่นแล้วก็เจาะเลยก็กินเลย
เจี๊ยะๆเลยใช่ไหม
เจ๊ปึง
เจี๊ยปึงเจี๊ยปึง
เจ๊ปึงนี่
อืม
ชึบ
อืม
เยอะแยะมากมายเอานี้ใกล้ๆมากกว่า
เดี๋ยว โพส
อุ้ยแก้วมาม่าอยู่ไหน
โพสหน่อย
ดูกันนะคะ
โพสหน่อยครับ
แก้วเขาอยู่นี่
อืมอืม
เอาจุ๊บจุ๊บกัน
อื มอืม
โอ๊ย
ไหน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 
<laughs> เอาเลยสยกเลยเด้
อืมอืมอืม
พออร่อยไหมคะ
แบบ ผมเอาเนื้อด้วยผม เดี๋ยวนะที่แกะสมกันหน่อยแล้ว
อืม
เฮ้ยยังไง
นี่จะห่อเนี่ย
อืมหอม
ทำให้ดูนะจะทำให้ดู
หออาหารไอ อาหารเราเหรอ
อืม
อืม โอ้ หน้าตาดูดีนะเนี่ย โอ้ห่ออาหารเรา
อร่อยไหมบานๆกินเลยเป็นพื้นเลย
บาน
แต่จะถามว่า
ๆไหนน้ำจิ้มอ่าเนื้อย่างอ่ะ นะ
เฮ้ยมาที่นี่ ลูกแล้วเหรอ
เอาเดี๋ยวผมลุกเอง
บอลูกก็ได้คุณอยู่ทางนู้นแล้ว
อืม
เขาอย่างเดียวเลย
อืม
ฉันคนเดียวฉันคนเดียว
ช้ำคือเรา
ฉันคนเดียว
เอาเอาโทรศัพท์มาเช็คอีกเครื่องนึงมาเช็คเนาะ
หุ่นจกเอา
อืม ไหน
มันลึกกระจกเอาพอเอ้ยไหนไหน
อืมครับเดี๋ยวมันเรื่อง อืมใช่ละ
มันลึกจกหาเอา
โอ้ย
นี่แหละเป็นเขาคือรักเงินในกระเป๋าฉันใบนี้ ไม่ใช่ใบเล็กกว่านี้นะใบเล็กกว่านี้นะ
มันหายาก
ก็รู้อยู่รหัสอะไร
เอาไปซ่อนไว้มามันเบิดไลฟ์สดบ่ได้เด้ เดี๋ยวจังลุกก็ได้ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาครบสามหมื่นคนก่อนนะครับ
ใกล้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอาไม่ตามจิ้มอันนี้
อ่าขอบคุณออตโต้ครับผม ช้อปปิ้งอุ่นโมเดล
อ่ะ
ฮะ
มีสองอย่างนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณออตโต้นะครับผมโฆษณาที่น่ารักที่สุดเลยนะครับ
To the quiet heroes, for a hundred years, we've been proud of what you've done in our clothes.
เออ ขอบคุณ อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรดิกกี้
You've made it all possible.
Dicky Life
ว้าว
Made right.
ขอบคุณโฆษณาครับผม
ได้ยินไหม Dicky Life
กินข้าวเราก็มีเงินเข้านะ
Made
อืม
in Dickies.
เห็นไหม
นี่คือการกินข้าวเราก็มีเงินเข้านะ
Sister
อย่า กินข้าวเราก็มีเงินเข้านะ
อืมนั่งกินจะเสียงกัน
อืม นั่งกินข้าวห้องก็ยัง
อะไรมากมายเลย
การกินข้าวเราก็มีเงินเข้านะ
อืม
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 เราต้องเอาทุกทางนะ
อืม เอาเนื้อมาให้หม่าม่าอึ๊บนี่ เชฟเอาจะทานให้พอเด้อ
ไหน อ่าไหนไหน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืม
นี่นะคะ มีผักมีถั่วเอ่อแตงกวา
อืม อันนี้เอาออกหน่อยขาวๆเอาออกจากเฟรมก่อนเอาออกไกลๆ
ขยะอีกใส่เข้าไป ขยะแตงกวา
ไม่ใช่ขยะ
ไม่ใช่ขยะ
มัน
<laughs> มีแตงกวาแล้วก็มีเนื้อ
อืม อืม
อันนี้นะคะใส่ไปแล้วแต่ไม่ต้องใส่เยอะพอดีแล้วก็สลัด
พันอาหารเรา เดี๋ยว น้ำจิ้มมันอ่ะ
นี่น้ำจิ้มอยู่นี่สองหยด
เอาไป อือ
แล้วก็หั่นแล้วก็โปะเข้าไปในนั้นนะคะ
อืม อือ
แล้วก็ห่อ เราจะกินผักที่เราชอบอะค่ะ
ครับ
จริงๆเราจะใส่อย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ
อือฮึ ครับ
หอมเปรย์สลัดอะไรเงี้ย
อะไรคือหอมเปรย์ครับภาษาภาคกลางเรียกว่าอะไรครับ
ผักชีไปเรื่อย
โซ
อ้าม หนึ่งชิ้น
ไหนจิ้มก่อนเดี๋ยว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 
อ่ะ อาหารคลีนค่ะอาหารคลีน
อือฮึ
อาจารย์มาให้พอกันนะ
โอ้ย
อาจารย์แบ่งให้พอกันนะ
เออ
เออ
โอ้ย เอ้ย
พ่อจะประจำใส่เอาอย่างก่อนอ่ะ
เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มโอ้ใช่เลย มา
เอาจานให้ก่อนนะคะอันนี้น้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มของมัน เอาใช่เหรอนี่อ่ะเอาปะ นี่น้ำจิ้มของมันนี่นี่
อื มอืม
น้ำจิ้ม
อือฮะ เราจะตักใช่ไหม เอาไปเทิร์นไปอย่างก็ว่า
ถ้าเอาน้ำจิ้มเนื้อย่างก็จะเอาให้
ก็ต้องมันมันมันมีน้ำจิ้มมันมีเนื้อย่างอยู่ไหม อันนี้เป็นอาหารอะไรครับบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
เออ อาหารคลีน
ไม่มันเป็นอาหารประจำชาติไหน
เวียดนาม
เอออุ้ย
เวียดนาม
อาหารเวียดนามครับเนี่ยเรากินแบบนี้นะครับอาหารเวียดนาม เราแบบว่ากิว
พอเลยแหละก็ชอบ
แล้วก็ห่อเสร็จนี่นะครับผมเพราะว่าเราไม่มีอะไรนะ อันนี้ ปลาชิ้น เราไม่มีอะไรนะ ที่มาห่อมันนะไหม
ผักสะระแหน่หัวเออสลัด
ปกติเขาเอาอะไรห่อนอกจากเนื้อไหม
ปูอัดกุ้งหมูไก่ค่ะ
เออ เออเออเออโอเคผมจะชิมแล้วนะครับ
ปูอัดกุ้งหมูไก่อ่ะสามรสอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ
อืม
เป็นไง
อืม
ใส่กับหมู
ดูสัญญาจอ อะไร เอา
เอออย่างนี้เลยนะป๊าป๊านะ
จอผมหายไปแล้ว
อะไรน่ะโทรศัพท์เขาเป็นอะไร ฮะ
มันเป็นเพราะเครื่องนี้
โทรศัพท์เป็นอย่างขนาดมันก็ปุ๊บปุ๊บ
นี่มันเป็นเพราะเครื่องนี้
โอ้ ป๊าตกใจ